สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ฤกษ์ดีวันดีนะคะ เรามาส่งมอบรถให้ลูกค้าคนสวยของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกลูกค้ากันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวไปหาลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณโบนะคะ ลูกค้าคนสวยของเรานะคะ แล้วก็อันนี้พี่เจมส์นะคะที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ
ครับผม
ที่ดูแลคุณโบนะคะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่า
ค่ะ
ลูกค้าเจอพี่เจมส์ใช่ไหมคะแล้วก็ตัดสินใจซื้อรถกับเรามีแบบ
ค่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างคะเดี๋ยวสัมภาษณ์
ก็มีความรู้สึกแบบประทับใจรวดเร็วค่ะไฟแนนซ์ก็ดูแลดีค่ะ แล้วก็พี่เจมส์ก็ดูแลดีด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นไงครับผลอนุมัติเร็วไหมครับแบบว่า
เร็วมากค่ะภายใน3 วันก็รู้แล้วอ่ะ
รู้ผลเลยทำไมลูกค้าถึงเลือก Mazda คะ
อืชอบฟังก์ชันหลายๆอย่างด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เคยขับรถเพื่อนมาคือแบบโอเค
โอ้ โอเคเลย
ก็เลยใช่ ก็เลยชอบ
ก็วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณโบมากๆเลยนะคะ ที่เลือกให้พี่เจมส์แล้วก็ทางทีมดูแลนะคะ
ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจ รถ Mazda นะคะ เรามีหลายรุ่นแล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทั้งเพจนะคะ หรือว่าติดต่อพี่เจมส์ได้เลยนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายของเราค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณโบอีกครั้งนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดี
คะขอบคุณค่ะ
ผมครับ ครับ
ขอให้รถนำโชคแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ